สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งคนไทยและคนต่างประเทศนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอกับแม่หมอณเวลานี้นะคะ วันนี้ก็เข้าสู่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วนะคะ ดังนั้นวันนี้แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดูดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีมีนนะคะ และก่อนที่แม่หมอจะตรวจเช็คดูดวงชะตา แม่หมอขอบอกกล่าวเอาไว้ว่า วันนี้แม่หมอได้ใส่ ได้ได้ใส่ชุดสาลีนี้นะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่า เมื่อช่วงปลายปลายเดือนตุลาคม สิ้นเดือนตุลาคม แม่หมอได้ประกอบพิธี บวงสรวงไหว้ครูนะคะ ดังนั้นแม่หมอก็เลยได้ใส่ชุดสาลีนี้ประกอบพิธีบวงสรวงไหว้ครูนะคะ ดังนั้นแม่หมอก็ได้รับเอาพลังงานบวกจากครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้ มา สู่ในไพ่ยิปซีนี้นะคะ เพื่อให้ไพ่ยิปซีนี้ได้มีความขลังความฉมังความศักดิ์สิทธิ์แม่นยำยิ่งนักนะคะ ดังนั้นแม่หมอก็เลยต้องใส่ชุด ที่ประกอบพิธีบวงสรวงไหว้ครูเพื่อให้ความแม่นยำความฉมังได้พลังงานบวก มากๆที่จะมาตรวจเช็คดูดวงชะตาของท่านนะคะ โอเค ในการตรวจเช็คดวงชะตานี้ก็อย่างที่ท่านที่เป็น เอฟ ซี เก่าก็ได้รู้แล้วล่ะว่าแม่หมอตรวจเช็คจากไพ่นะคะ จากไพ่ทาโรตนี้ แล้วก็ไพ่เลนมองนี้นะคะ เพราะในไพ่ทั้งสองชุดนี้จะมีความขลังความฉมังความแม่นยำยิ่งนักนะคะ แม่หมอจะไม่ได้ตรวจเช็คจากดวงดาวจากเวลาตกฟากจากลัคนานะคะ ขอให้เข้าใจตามนี้ด้วยนะคะ ดังนั้นท่านที่เกิดในราศีมีนก็หมายถึง ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มีนาคมไปจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนนะคะ ไม่ว่าท่านจะเกิดในคศอะไรก็ตาม เกิดอยู่ในพศอะไรก็ตาม แต่ท่านจะเกิดอยู่ในช่วงนี้นะคะ โอเค เมื่อท่านเข้าใจตามนี้ดีแล้วเรามาตรวจเช็คดูดวงชะตากันนะคะ เรามาดูสภาพทั่วๆไปตามภายในเดือนพฤศจิกายน ท่านที่เกิดราศีมีนนี้ รู้สึกช่วงระหว่างเดือนนี้ มันจะมีสถานการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นกับตัวท่านเองนั้นก็คือในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ท่านจะมีพลังจิตพิเศษยิ่งนักนะคะ ท่านจะมีญาณสัมผัสพิเศษอันแรงกล้าหรือว่ามี sixth sense อันแรงกล้ามากในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ไม่ว่าท่านจะคาดคะเนการในเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ มันมักจะเกิดขึ้นจริงและมันมักจะเป็นไปตามที่ท่านคาดคะเนเอาไว้นะคะ ท่านคิดการใดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นจะเป็นอะไรจะเป็นอย่างไร มันก็จะเป็นอย่างที่ท่านคิดเอาไว้นะคะมันจะเป็นอย่างนั้น เพราะมันเหมือนว่าท่านนี้มันมีอาจจะมีดวงตาที่สามเข้ามาอยู่ใน มีดวงตาที่สามเข้ามาทำให้ท่านนี้ <coughs> ทำให้ท่านนี้มีพลังงาน มีพลังงานพิเศษโดยเฉพาะพลังงานบวก ทำให้ท่านนี้ได้จูนสื่อสารกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งลี้ลับได้นะคะ หรือทางวิทยาศาสตร์ก็คือท่านเก่งอ่ะ ท่านมีประสบการณ์มากมาย มีประสบการณ์มากมายมีการเทสมีการทดสอบมีการทดลองอะไรมากมายจน อ่าจนจนแน่นแฟ้นแล้วจนเก่งดีแล้วอะไรจนช่ำชองดีแล้วดังนั้นท่านก็สามารถที่จะ พัฒนาหรือว่ามีการเขียนแปลนเขียนโครง เขียนแบบสร้างโครงสร้างในแต่ละเรื่องได้ สำเร็จและก็ได้เป็นจริงนะคะมันจะเป็นอย่างนี้ ทีนี้เรามาเจาะดูทีละเรื่อง เรามาดูเรื่องการงานก่อนนะคะ ท่านที่เกิดราศีมีนในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ตัวท่านนี้ ด้านธุรกิจการงานนี้ท่านโชคดีมากๆเลยเหมือนบุญหนุนนำ และอีกอย่างในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ท่านก็รู้สึกว่า อาจจะ อิงในการสร้างบุญสร้างกุศลหรือเกี่ยวกับ ได้พัวพันหรือผูกพันหรือว่าใกล้ชิดกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาสนาใดก็แล้วแต่แหละ ก็คือมีการได้สัมผัสกับ สิ่งพลังงานลึกลับอะไรพลังงาน พลังงานบางสิ่งบางอย่างได้อะไรอย่างนี้นะคะมันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติดังนั้นท่านก็เลยได้หรือทางวิทยาศาสตร์ก็คือท่านมีประสบการณ์มากนั่นแหละ ดังนั้นก็เลยเอาเรื่องที่คิดไว้ในสมองมีไอเดีย นำมาพัฒนาด้านธุรกิจการงานของท่านนี้ให้มันเจริญรุ่งเรืองและก็สามารถประสบความสำเร็จได้นะคะ ไม่ว่าท่านจะทำงานธุรกิจอันใดก็ตามไม่ว่าท่านจะทำงาน หน่วยงานอันใดก็แล้วแต่จะเป็นทำงานเอกชนทำงานรับราชการทำงาน อะไรก็แล้วแต่หรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ตาม ด้านการงานของท่านนี้ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆมากๆเลยนะคะถ้าบางท่านที่ยังอิงเกี่ยวกับพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็จะขอพรได้สำเร็จ หรือท่านที่ไม่ได้อิงเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็อิง ความเก่งในมันสมองของท่านนี่แหละท่านก็สามารถที่จะทำได้สำเร็จนะคะ ท่านได้เป็นปลื้มในด้านการงานดีมากเลยงานมันยังสร้างเงินให้กับท่านได้ดีมากๆเลยนะคะ ท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวไม่ว่าท่านจะประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่ ทุกอาชีพมันเหมือนมันโฉลก กับท่านมากๆเลยเหมือนบุญหนุนนำนะคะเหมือนบุญหนุนนำทำให้ท่านนี้คล่องตัวคือมันดูมันดีไปหมดพอจังหวะดวงมันจะดีมันก็ดีดีดีไปมันก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะ อ่าพอดวงมันดีคือบางทีเราอยู่ดีๆมันก็ดีเองแหละ แต่ขอให้สร้างความดีเอาไว้มันก็ดีเองนะคะ ทีนี้มาดูในเรื่องแห่งการเงินนะคะ การเงินของท่านก็ดีการเงินนี้ก็ดีจากผลงานนะคะการงานมันดีมันเจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองรุ่งเรืองลดโชติช่วงชัชวาลการเงินมันก็มีมาจากการงานทำให้ท่านนี้ได้เป็นปลื้ม เป็นปลื้มในการงานอยู่แต่ถ้าว่า ท่านก็มีปัญหาอย่างหนึ่งนะคะนั่นก็คือช่วงระยะต้นเดือนมาถึงช่วงกลางเดือนนี้ ที่แม่หมอบอกว่าการงานดีมันก็ดีจริงแต่ถ้าว่า ท่านนี้ยังจะยังตึงเครียดอยู่นะคะยังตึงเครียดในเรื่องการเงินกับเรื่องการงาน ตึงเครียดเรื่องว่าอย่างเช่นคนที่จะทำธุรกิจส่วนตัวอย่างนี้ ท่านจะต้องนำเอาเงินนั้น มาลงทุนในการทำธุรกิจ นะคะเมื่อลงทุนมาทำธุรกิจบางทีท่านก็คิดว่าท่านคาดคะเนว่าเดือนนี้มันจะได้กำไรเท่านี้เท่านี้อย่างนั้นแต่พอเดือนนี้มันได้กำไรก็จริงอยู่แต่ว่าถ้าว่าท่านก็คิดไปในอนาคตว่าถ้าเกิดต่อไปการทำแบบนี้มันไม่ได้ดั่งใจอ่ะจะทำไงท่านก็ตึงเครียดท่านก็เจ็บเอามาคิดแต่ยังไงก็ตามมันก็มีความคิดบวกอีกอย่างว่าท่านต้องสู้สู้สู้ ไม่ท้อถอย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม ต้องหมั่นขยันต้องหมั่นทำทำตามที่เราคิดมีไอเดียอะไรคิดเอาไว้ก็เอามากระทำได้เลยนะคะแล้วก็จะสุดท้ายพอช่วงครึ่งเดือนหลังพฤศจิกานะ มันก็ประสบความสำเร็จไปโดยอัตโนมัติทำให้ท่านนี้ได้เป็นปลื้มจิตปลื้มใจในการ เงินในการงานมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องแห่งการเงินนะคะ ช่วงไปปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ประมาณที่ยี่สิบไปถึงสิ้นเดือนนั่นแหละ ท่านจะได้เห็นผลชัดเจนในการเงินดีมากๆเลยจะมีโชคมีลาภในการเงินทั้งการงานหรือว่ามาจากเรื่องอื่นก็ได้นะคะเป็นกอบเป็นกำมากๆเลยนะคะท่านได้เป็นปลื้มดีมากๆเลยแต่ท่านจะหัวเสียหัวร้อนมากๆก็ช่วงต้นๆเดือนพฤศจิกาเนี่ยบางทีท่านอาจจะมีการคิดลบบางทีพอคิดลบแล้วมันก็เป็นทุกข์เป็นกังวลนะคะเพราะฉะนั้นแม่หมอขอแนะนำว่าไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม ขอให้ท่านคิดบวกเข้าไว้ ขอท่านคิดบวกเข้าไว้นะคะทุกอย่างมันก็จะดีเองเพราะยังไงเสียกล่าวโดยสรุปแล้ว ทุกอย่างมันจะลงเอยไปสู่ส่วนที่ดีสิ่งที่ดีขึ้นนะคะต่อไปมาดูเรื่องแห่งความรักนะคะ เรื่องแห่งความรักท่านที่เกิดในราศีมีน ความรักของท่านก็ดีนะคะ ความรักของท่านก็ดีทั้งความรักของคนโสด คนที่โสด คนที่โสดก็จะมีความรักเข้ามา จะมีคนมารักมาชอบมาจีบมาขายขนมจีบให้ท่าน แล้วท่านก็สามารถที่จะเอาชนะหัวใจคนที่มาจีบได้ สามารถที่จะได้แฟนได้มีความรักที่แท้จริงก็ช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้แหละ ใครเอาความรักมาก็เอาความรักที่ดีงามมาให้เอาความรักที่เป็นจีรังยั่งยืนมาสู่ตัวท่านนะคะ ท่านก็ได้เป็นสุขใจแห่งความรักมีความอบอุ่นสดชื่นในหัวจิตหัวใจนะคะ ทีนี้ด้านคนที่มีคู่หรือเป็นครอบครัว ท่านก็มีความรักครอบครัวที่เป็นมั่นคงดี มี คนที่เป็นภรรยาก็สามารถที่จะกุมหัวใจสามีได้ สามีก็สามารถที่จะกุมหัวใจภรรยาได้นะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ต่างก็ให้เกียรติเคารพซึ่งกันและกัน ให้เกียรติซึ่งกันและกัน แล้วก็มีความ เชื่อมสัมพันธ์กันได้ดี มีความสวีทหวานกันดีนะคะ ไม่มีเรื่องราวที่จะขัดแย้งอะไรกันเลย ก็มีความรักไปกันได้เรื่อยๆอย่างมั่นคงอบอุ่นนะคะ ความรักของท่านที่เกิดราศีมีนโอเคนะคะ ดีมาก ต่อไปเรามาดูว่าในเดือนมีเอ้ยโทษทีในเดือนพฤศจิกายนนี้ท่านที่เกิดราศีมีนนี้มีปัญหาอะไรไหม คำตอบก็คือมันจะมีปัญหาแค่ช่วงต้นๆเดือน พฤศจิกายนนี่แหละนั่นก็คือหนึ่งท่านจะรู้สึกว่าหัวร้อนหัวเสียได้ง่ายๆในสิ่งที่ท่านคาดคิดเอาไว้แล้วมันไม่ได้ดั่งใจดั่งหวังอย่างเช่น การเงิน หรือว่าการงานอะไรอย่างนี้ ช่วงต้นๆเดือนพฤศจิกา แต่พอท่านหายตึงเครียดแล้วหายหัวร้อนแล้ว จากนั้นมาท่านก็อดทนทำไม่ว่า อะไรจะเกิดขึ้นท่านก็ทำไปทำไปสุดท้าย สิ่งที่ท่านอดทนอดกั้นพยายามสู้ไม่ถอยก็ท่านก็ได้รับชัยชนะในทุกๆเรื่องเลยนะคะ และขอแนะนำให้ท่านนี้ จงหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลทำคุณงามความดีใน ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้พ่อดวงของท่านนี้ ส่วนมากแล้วนะคะจะได้ สัมผัสกับสิ่งพลังงานอัน เร้นลับหรือว่าได้คลุกคลีอยู่กับเรื่องการทำบุญทำทานการทำบุญทำทานสวดมนต์บำเพ็ญเพียรภาวนาและช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงที่ออกพรรษาแล้วก็ส่วนมากคนก็จะเน้นเรื่องการไปทำบุญทำทานกันไปทำบุญคนไทยก็จะทำบุญทอดผ้าป่าทอด กฐิน หรือทำบุญอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านสะดวกนะคะทำบุญทำทานท่านที่เกิด อยู่ในศาสนาอื่นอย่างเช่นศาสนามุสลิมก็อาจจะ สวดมนต์ นั่งสมาธิสวดมนต์เน้นสวดมนต์นะคะ กุศลผลบุญก็ช่วยเหลือเปิดทางให้ท่านได้ประสบความสำเร็จ ท่านที่เกิดเป็นคน คริสต์นะคะ ศาสนาคริสต์ ท่านก็ได้นั่งสมาธิขอความเมตตาจากองค์พระเยซูคริสต์นะคะ ท่านก็มีเมตตาให้เปิดทางให้ท่านได้ประสบความสำเร็จดีเยี่ยมเลยนะคะ ท่านที่เป็นชาวพุทธเนี่ยจะทำบุญทำทานในรูปแบบใดก็ได้บุญหมด นะคะ บางทีทำบุญไม่ต้องเสียเงินสักสลึงก็ยังได้บุญเท่ากับคนเสียเงินมากมายนะคะ มันอยู่ที่จิตใจเราว่ามีศรัทธาปรารถนาอยากจะทำบุญทำทานหรือไม่นะคะ โอเค แม่หมอก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ การ การที่เราจะได้มีความสุขอยู่ได้ มันขึ้นอยู่กับที่จิตใจเราด้วยนะคะ เราทำใจดีคิดดีคิดบวกมันก็เป็นสุขได้นะคะ และก็แม่หมอก็จะขออวยพรให้ท่านทั้งที่เป็นคนไทยและคนต่างประเทศ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอแม่หมอนี้จงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขทั้งใจและกายตลอดไปตลอดกาลขอให้ท่านทุกท่านนี้ จงพ้นจากทุกข์จากโศกจากโรคจากภัยพ้นจากสรรพเคราะห์เสนียดจันไรทั้งหลายด้วยเถิดสาธุเพียง ขอให้ทุกท่านจงโชคดีนะคะ พบกันอีกครั้งในเดือน ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อย่าพลาดโอกาสนะคะ มาเป็น เอฟ ซี แม่แม่หมอให้เบอร์โทรไว้ตรงนี้นะคะ โอเค แม่หมอไปก่อน บ๊ายบาย